ผมอารีจินดามณี ก็ เป็นประธาน แปลงใหญ่ผึ้งโพรงอำเภอสะเดา ครับก็สถานที่ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลท่าโพธิ์อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ก็เฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ผสมผสานนะ มีทั้งผัก มีทั้งไม้ผลเช่นมังคุดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เลี้ยงผึ้งแล้วก็ชันโรง นะก็ คือลักษณะ ทำตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ขนาดเล็ก แต่เรามีหลากหลายนะครับหลากหลายสายพันธุ์พืช เพื่อได้อธิบายและให้คนที่เขามาดูงานได้ดูแล้วก็กลับไปขยายมันกว้างขึ้น นะ เช่นว่า เนี่ยมีผักเหมียง มีมะละกอ มีเสาวรสซึ่งพวกนี้ดอกจะเป็นอาหารของทั้งผึ้งและก็ชันโรง นะ แล้วก็มังคุดก็ตามฤดูกาลนะแต่นี่ก็คือเราได้เฉพาะคนอย่างเดียวเพราะว่าแมลงไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ ก็มีพวกส้มพวกมะนาว พวกดาหลาพวกอะไรอย่างเนี้ย นะที่เอามาปลูกรวมกันแล้วก็มีพริก นะอันนี้พริกคือดอกชันโรงเขาก็ชอบ แล้วก็ชันโรงเขาก็เป็นนักผสมเกสร แล้วพริกก็ติดลูกดีมากนะ ก็นี่คือ ในสวนนะครับรวมๆก็เป็นร้อยชนิดนะครับนะ แล้วก็ตอนนั้นผมก็ทิ้งไปซะหลายปีนะ แต่ว่าก็ทรงไว้คือ ทิ้งไว้ก็ไม่ได้มาดูเพราะว่าไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ทีนี้พอกลับมาก็ คือที่เราไปเจอไปพบมานะแต่ละภาคที่เขาทำการเกษตรนะ ที่เขาทำได้ผลหรือไม่ได้ผลเราก็มารวบรวมแล้วก็กลับมาแล้วก็ เพื่อนก็บอกว่ามังคุดนี่ไว้ทำไมตัดปลูกอย่างอื่นดีกว่า ผมบอกคือธรรมชาติเนี่ยมันสร้างยากนะในชุมชนนะในหมู่บ้านต้องเก็บไว้อย่างน้อยๆเราพออายุมากก็ได้เป็นที่พักผ่อน คือเป็นปอดนะ เราก็มาปลูกที่พักอะไรก็มาอยู่ก็สบาย แล้วทีนี้ก็พัฒนานะพัฒนามาก็มาเลี้ยงผึ้งนะเพื่อนก็แนะนำ บอกว่าเอาผึ้งไปวางไว้นะไอ้เราก็กลัวนะเพราะว่ามันต่อยนะ ก็ ไม่สนใจ ทีนี้เพื่อนบอกว่าเอาลังมาก็มาวางไว้จุดตรงเนี้ย สองลัง ก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรอยู่ๆเอ้า มันมีผึ้งเข้านะ พอเข้ารู้สึกว่าสนใจอยากจะศึกษา ก็หาวิธีศึกษาทำยังไงต้องมี กล่องเยอะๆลังไปล่อเยอะๆล่อยังไงนะใช้อะไร ไปทาในลังเอามาล่อเนี่ยก็ศึกษาไปจนก็ชวนเพื่อนมาที่เนี่ย ครับก็มีข้อแตกต่างกันระหว่างผึ้งกับชันโรงผึ้งเนี่ย เป็นแมลงที่มีเหล็กใน คือเขาจะต่อยเจ็บ แต่ชันโรงเนี่ยลักษณะผึ้งตัวจิ๋วเขาไม่มีเหล็กใน แต่เขามีกรามที่แข็งคือเขาไม่ต่อยแต่เขาจะกัดนะเขาจะกัดนั่นคือข้อแตกต่างในลักษณะแต่ถามว่าการเป็นอยู่วิถีชีวิตเขาก็คล้ายคลึงกัน นะเขาอย่างผึ้งมีสามวรรณะเขาก็มีนางพญามีผึ้งงานมีผึ้งตัวผู้ชันโรงก็เหมือนกันมีนางพญา มีชันโรงงานแล้วก็มีชันโรงตัวผู้นะแต่ที่แตกต่างระหว่างผึ้งกับชันโรง คือผึ้งเนี่ย เขาจะหนีจากรัง เขาเป็นคนที่ว่า ประเภทที่ว่า ตกใจนะถ้าเป็นภาษาคนเราบอกขี้ตกใจชอบตื่นกระหนกถ้าไม่พอใจเขาก็ไปแล้ว นะแต่ไปเขาก็กลับก็อย่างนั้นแหละไปไปมาแต่ชันโรงเนี่ยเขาไม่หนีจากรัง แต่เขาก็แยกรังด้วยธรรมชาติก็มี คือเลี้ยงตัวนี้คือเลี้ยงง่าย นะเลี้ยงง่ายเขาไม่หนีแต่อย่างผึ้งในช่วงเนี้ยหน้าฝนอย่างเนี้ยเขาจะหนีหมดเลย เขาจะหนีแต่พอถึงฤดูกาลพอเดือนกุมภามาถึง เมษาเนี่ยเขาก็จะกลับมา ดังนั้นเราเลี้ยงที่นี่เราเลี้ยงด้วยธรรมชาติ คือในช่วงที่มีเกสรดอกไม้ที่ดอกไม้กำลังออกคือเดือน4เดือนหน้า เราจะเก็บน้ำผึ้งในช่วงนั้นอ่ะ เราปีเดียวปีนึงเราเก็บครั้งเดียว ทีนี้ชันโรงเนี่ยเราก็เก็บในช่วงเดือน4เดือน4เดือนหน้าเหมือนกันคือเวลาเอาพร้อมกัน คือหนึ่งความชอบใจรักธรรมชาติ คือแต่ก่อนเนี่ย คือมันจะหายไปแล้วอย่างชันโรงอะไรนะหามาพอมาเลี้ยงปุ๊บอ่ะ คือใจเรารักนะเราอยากศึกษาแล้วว่าพออยู่กับเขามันมีความสุข ความสุขคือหนึ่งเราได้ธรรมชาติ สองเราได้สิ่งแวดล้อมนะ สามทีนี้เราก็พยายามว่าคือระบบนิเวศเราไม่เที่ยวใช้สารเคมีไม่เที่ยวเผาไฟอะไรพวกพลาสติกพวกอะไรเราก็เก็บใส่ถัง ให้รถเก็บขยะไปเลย คือพวกนี้เราจะได้สิ่งแวดล้อมคือการันตีได้เลยนะถ้าพวกนี้อยู่ ระบบนิเวศต้องดีแน่นอนนะ เนี่ยคือหัวใจเนี่ยคือความรักนะ จะอยู่กับเขาก็มีความสุขเรานั่งดูเนี่ยเขา ถ้าช่วงที่เขาไปเจอดอกไม้อะไรมาเนี่ยเขาจะมาเกาะที่เท้าเขาน่ะที่มาขาวมันมีความสุขนะวิ่งเข้าวิ่งออกนั่นนะครับคือ